แบกมันเฉยๆแล้วผมเผลอตายอ่ะ มันบอกว่ามันจะเก็บปืนมาให้ผมแต่มันไม่ได้เก็บ มันบอกแล้วมันก็บอกว่าพื้นที่ไม่พอผมมันก็เลยบอกว่าเก็บของแต่งปืนไปให้นะ พอผ่านไปผมก็โดนเล่นจนจบเลยแล้วพอกลับมาผมไม่ได้ของเลยคืนเลย มันเอาไปเจ้าของที่ผมฟาร์มไปอะ
งั้น เองไม่น่าบล็อกมาเลยนี้แบบมาทีนี้เราก็ชวนเราก็ เตรียมระเบิดเลยคนละลูกสองลูกไป เบิดไปถู คนละลูกสองลูกเสร็จแล้วก็มัน เตรียมมาปุ๊บเราก็เดินหาก็ อยู่ทางนี้มันก็ขึ้นนี่ ดีดีไม่ว่าดีระเบิด เปิดเกมมาเกมผมไม่เคย รู้สึกไงโดนโดน มันค่าโกดังแม่งรหัสนี้มัน ค่าโกดังมี600 บาท ได้400ใช่ไหม
คือพี่เชื่อว่าผมเป็นคนยิงมันได้อะยิงคนได้มันมีM24อะยี่ดีมันก็แบบ โมโหใส่ผมเฉยเลย ทั้งที่ผมเป็นคนยิงมันได้อะ เฮ้ยปืนนะ
มันบ้าเว้ย มันพูด
คือผมยิงได้สักสามสี่ตัวได้มั้งแล้วอยู่ดีมันก็โมโหใส่ผมเฉยเลย
น้องต้องมาแบบ อยู่ที่พี่ แม้ควรจริงไปหน่อยแต่แบบใครยิงได้ก็ เลยเป็น
ผมได้ยินเสียงปืนเก็บเสียงแถวนี้
นั่นแหละ พี่ก็ได้ยิน นั่นน่ะเก็บเสียง ไม่ได้เก็บเสียงดิมันอยู่ไกลเกินไม่ได้ยิน อืมเสียงปืน
เอาผมไปหาดูนะ
ยังไงไป
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบ
ระวังนะน้อง ยิงอะไรกัน
ผมยังไม่เห็นเลยพี่
ไอ้ดอก ไอ้ดอกไปไหม ไอ้ดอกไหม 250อ่ะ ไอ้ห้า ไอ้ดอก
Don't poke around on my turf.
บอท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 ยิงนี่บอทจริงๆนี่ ยิง
หรือว่าตัว
ยิงวะ
ใครยิงบอทอ่ะ
มันยิงปะปะโอ้ยจะเลย
ผมเพิ่งสังเกตว่าผมใส่เกาะสี่อยู่
ไม่ใช่เกาะสามหรอ
เกาะสี่พี่15,000
เราใส่ ฉันก็เกาะเดียวไม่เหมือนกัน เนาะ
โอ้พี่ถังระดับ
ไหนอันดับอยู่นู่น ตรงนู้นอ่ะตรง นี้
โอ้พี่ ตัวแฝงอยู่ว่าอะไรวะ
ตัวไหน
ผมมองสี่มันยิง เฮ้ยผมเจ็บ เมื่อกี้ผมเจ็บไอ airdrop เล็กอยู่ยิง
ยิงกันไว้เนาะยิงสกัดกั้นไว้ เดินเพื่อนให้ช้าเขา อยู่เลย
I need to fix a broken limb.
ตาย
I need to fix a broken limb.
โอเคเพื่อนอยากได้ยาแบบไหนอะ
เออ รู้ แก่ มีแก้ปวดเอาไหมของเพื่อน
ดีนะผมได้เกาะไอ้ม่วงม่วงห้าช่วยไว้อะไม่งั้นผมตายแล้ว
เอาแก้ปวดเพื่อนนะแก้ปวด แก้ปวดด้านหลัง นะอยู่กับศพเราแล้วกับศพ
พี่งั้นผมขอปืนมันนะ
ไป ไปปวดเพื่อน
เดี๋ยวผมได้เป็นคนละ
เบอร์หนึ่ง ไหนวะ เมาแก้ปวดเมาแก้ปวด
แป๊บนึงโน่นโน่น
แก้ปวด เนี่ยไหน ก่อน
แป๊บนึง อ่าเอา กินยาแบบกล่องเล็ก แล้วก็นี่ข้าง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 นี่ข้างข้าง ยาแก้ปวด
รอดได้ไงวะ
ดีนะผมได้เกาะดีอะไม่งั้นผมโดนเม็ดเม็ดเดียวแตกแน่
แขนพี่เหลือสี่ขาพี่เหลือเก้า
พี่เอาที่เติมพี่เอาที่เติมเลือดปะล่ะที่เพิ่มเลือดอะ
ไม่มี
พี่เอาปะล่ะผมมี
ไปไปไปอย่าไปสนใจพี่เลยมาสนใจเออ ตอนแรกพี่เหลือนิดเดียว
พี่ใกล้ตายอ่ะผมจะได้เอายาให้
มันอยู่นะ ตายตายเลยจะดีกว่า น้องทางเนี่ยน้องร่วงขึ้น
ยังไม่จบ พี่เดี๋ยวจบตอนนี้ผมไปแล้วนะ
ไปไหน บอกว่าน้องไหน ไหน เท้าน้องเท้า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  น้อง คน กล่องมันเปิดหมดยัง
โดนเปิดหมดแล้วพี่ เฮ้ยอันนี้ยังมีของเยอะอยู่เลย
ไปยากเพื่อน
ไม่เก็บก่อสร้างอ่ะอ๋อพี่เก็บแล้ว
แล้ว ยาเป้า ไปทีม เขายิงทีม
ว้าว
ไปเนี่ย โอ้โห ห้อง ห้องมาจากไหนถึงเยอะ ให้บอกให้
ผมได้มาจากถัง airdrop อะไอ้ถังตรงนั้นอะ ตรงที่ผมโดนยิงอะ ตอนแรกผมเรียก
แล้วเองมีกอด
เก็บหมวกแต่พี่เห็นผมโดนยิงก่อนผมก็เลยเก็บมาใส่ก่อนกันหัวแตก
แล้วเองมีกอดสีขึ้นไปนะ นี่เล็งยิงหัวก่อน
Thanks.
ทำไมเล็งยิงหัวก่อน
Understood.
เพื่อนเอาเงินเหรอ เขาได้หลายตังค์